สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมีรถตู้มาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เพิ่งเข้าเลยวันนี้นะครับผม คันนี้เป็น HYUNDAI STARIA นะครับผม รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เครื่องเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับผม คันนี้นะ คันนี้เลยเพิ่งเข้าเลยนะครับผม มีคันนี้คันเดียวนะครับผม ราคายังไม่ประกาศนะครับ รอนิดนึงเพิ่งเข้านะครับ แซมเลยรีบมาถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับดู สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สองพันสองร้อย ซีซี นะครับผม มาลองดูกันก่อน ไฟเฟยติดนะครับ สตาร์ทให้เรียบร้อยนะ นี่นะ โฉมปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ HYUNDAI STARIA นะ คันนี้นะ สองพันสองร้อย ซีซี ครับผม ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะ ฝาเฝอเดิมๆนะ แซมดูแล้ว เนี่ย ฝาเดิมอยู่เลยนะครับผม เนี่ย น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตแก้มสวยงามนะ สวยงามเลยนะ อันนี้นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ แก้มเดิมๆนะ นี่นะ ฝาเดิมๆนะครับผม มาเดี๋ยวลองปิดฝาก่อนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวลองดูหน้าเต็มๆหน่อย อ่ะ นี่นะครับผม รอราคานิดนึงนะครับผม รถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะ ราคายังไม่มานะครับผม มา ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผม นี่ยางตัวนี้นะครับผม ยางโยโกฮาม่านะ ตัวนี้ยางโยโกนะ ปีเดี๋ยวแซมหาให้ก่อนหาไม่เจอนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแซมหาให้นะครับผม มาลองดูภายในกันนิดนึง นี่นะครับ สีครีมหรือว่าสีเบจนะครับ เบาะหนังนะครับ แผงข้างจะเป็นสีสีดำล้วนนะ ไม่ใช่หนังนะ อันนี้เป็นเป็นเอ่อเหมือนพลาสติก เอ บี เอส นะครับผม นี่นะ นี่ book service มีอยู่เลยนะครับ ดูเข้าศูนย์ตามระยะนะ ศูนย์พระรามห้าฮุนไดพระรามห้านะครับ เข้าสู่ล่าสุดนี่ แปดหมื่นหกพัน นะ เพิ่งเข้าเมื่อวันที่ห้า เอาวันที่แปด เดือนพฤษภาหกเจ็ดนะ คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นหกพัน แล้วเพิ่งเข้าเลยนะครับผมเนี่ยกุญแจมีให้แบบนี้นะ สองดอกนะ คอนโซลแบบนี้นะ ถุงลม คันนี้แอร์แบ็กสองลูกนะ นี่แอร์แบ็กสองลูกนะ สวยงาม อันนี้จะเป็นสีดำ piano black นะ สวยงามเลยนะครับผม อ่ะ ดูกงดูเก๊ะนะ นี่หน้าจอ หน้าจอวิทยุเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นระบบสัมผัสนะ อ่า นี่นะ อ่า ลองกดดูนะครับผม อ่ะ นี่ นี่เกียร์จะเป็นแบบปุ่มกดแบบนี้นะครับผม แอร์อัตโนมัตินะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะ ผ้าหลังคาก็เป็นสีครีมหรือว่าสีเบจนะครับผม อ่ะ ไฟเฟยติดนะ มาลองดูไปเรื่อยๆนะครับผม ประตูเป็นแบบไฟฟ้านะ นี่ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะ แบบนี้เลยนะครับผมมีปรับ แอร์อยู่ด้านนี้นะครับผม แอร์ก็จะมีทุก ช่องสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมครบเลย นะครับผมนี่ สีน้ำตาลหรือว่าสีครีมนะครับ ภายในแบบนี้นะ สวยงามอยู่ นะครับผมนี่นะตัวนี้ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ กดปิดเลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายเป็นแบบโช้คนะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะ กด อ่ะนะเป็นโช้คนะ มาพร้อมกล้องมองหลังด้วย นะ นะ สวยงามนะครับ สวยงามอยู่เนี่ย เดิมๆนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ ดูน็อตฝาท้ายดำปืดเลยนะครับ ดำสนิทนะ เดิมๆนะครับผมเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับผม ฝาเดิมๆนะคันนี้ฝาเดิมๆ น็อตไฟไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะ มีเซ็นเซอร์ ข้างหลัง สี่ จุดนะครับผมดูนะสวยงามนะ สวยงาม นะมาเดี๋ยวปิดก่อน สองจุดสอง ดีเซลนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ กดไปนี่นะ เป็นเหมือนกัน นะครับผมนะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คอนโซลด้านหน้าหล่อๆแบบนี้ นี่นะแอร์เราสามารถที่จะปรับได้อุณหภูมิแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังปรับเองได้เลย เวลาเราปิด ก็กดอ่ากดปิดได้เลยนะ มา ดูภายในฝั่งคนขับกันบ้าง อันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับเลขไมล์ แปดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานนะครับผม อันนี้พวงมาลัยก็เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะหุ้มหนังหนังสวยอยู่ นะครับ หนังยังสวยอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวแซมลองเข้าเกียร์ อาร์ ให้ดูนี่เป็นปุ่มฉุกเฉินนะ Push Start อ่ะเข้าเกียร์ อาร์ นี่ นี่นะกล้องมองหลังนะครับ ติดพร้อมใช้งานนะ นี่หน้าจอจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมา นี่ อันนี้เราสามารถที่จะปิด ในส่วนของการเซ็นเซอร์ด้านหน้าได้นะครับผมวันนี้นะ แล้วก็จะมีช่องในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ช่องชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็ใครสนใจลองทักมาหาแซมได้นะ เดี๋ยวราคาแซมแจ้ง อีกครั้งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม รถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะครับผม นี่ปรับพับไฟฟ้าปรับทิศทางไฟฟ้าทั้งหมดนะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง HYUNDAI staria ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน สองจุดสอง ดีเซลนะครับผม สีดำ มีคันนี้คันเดียวนะ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะ ก่อนเข้ามาหาแซมโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน หนึ่ง วันนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม